อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินต้มปลาใหญ่ๆน้ำกันต้มปลากวางโอ้หักเคินเลยใหญ่สบายดีสวัสดีพี่น้องอม,มามากินข้าวน้ำกันพี่นอ้องต้มปลาตัวบ้ากใหญ่อะคลิปต้มก็มีเด้พี่น้องแต่ว่า เรีย <c oughs> บร้อยแล้วต้มแล้วจะกินบะเนีย <c oughs> แต่ว่าอาบนาจอบนาจมากเลยนกว่ากินเขา่าพี่น้องเป็นยังไงเปลี่ยนเสือเ้อเออเปลี่ยนเพราะว่าอาบน้จอำนาจต้องมาเปลี่ยนอืเอาหัวมันในขนก่อน <c oughs> เอาตาหมึงเขามาตาม <c oughs> มาเด้อพี่น้องเด้อดโตบักใหญ่น่ะมากินตัวนี้มันบักตัวนั้นมันบ นี่แล้วนี่กรบอบุตะคอยนะเอาไปขรคีมันบ่จะบุตรอะไรไหวไปนั่นบ่บ่เอาคือบ่เอาตรงปิดปลาตัวนี้ก่อนปลาตัวนี้มันกินดีตะขีเจ้ากินตาบ่หนักหัวบ่บุตรทานในหม่างนี่บอบ่แค่มันกินกับบ่น้อไปอ้อเน่ตกแตงเอาไปอ้อมนี่ยอ้อมกิน Tang ra sao vậy hm. Jephrek, tớ sung pra em. Góp sẹp nhách, tóc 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 แมนปลาดังกุ้งประากินบบแมนเราปลาดังกุงเขาเล้ยขาหอมปลาปลาจกินก็ช่างกันเี่ยงเเจ่นเกิบน้องปลาใช่ลืมปลาดังกุงมันมีแต่คนหล่าอยู่เขา มันดังกลุ่มก็ได้เราดังกลุ่มกเกอร์เรปชกเกอร์ตัวใหญ่กมาเด้อพ่อมมนพี่น้องข้ขาวน้อกันชุดแจกป่ะจีชุดแซ่บข้าวดแซ่น้กันนแซ่บอยู่ดอกต้มปลา ต้มสมปลาต้มยำต้มยำอะไรนะเอาต้มยำใส่ต้มยำไปอันนชดิเนะกินแต่ก๋วตี๋ยวบบเจ๋วนะสดหนัเนย cái cơ bơ này nó vừa nhạt, nhạt bên này, Tổ nhầm Mặt lại จะเพี่ตาแค่จะบอกกินแค่จะตัวขายได้พี่น้องบางคนเขาก็ให้บางคนเขาก็ปล่อยตัวไหนจะรอแค่จะมาบางคนบางคนเขาก็กินก็จะรอเป็นก็จะได้ตัวใหญ่เนาะ ก็จะดอกปลาเป็นตัวน้อยก็จะก,กับก็คอยถือจะได้ถือตัวใหญ่ก็จะก,กปบไห,หนใส่ละใส่ละซิ้นมันหั่นหันปลาเนาะปลาเสร็จพิ้งซิ้นอ่อนนี้แต่ละ กินไม่เด็ดขมักต้นจดหนามจดหนไหมมากันหัวมันเขากินสินก่นแล้เนาะกินปลาต้องกินตามดสักก่อนหรือ่ะเรียบรน่อยาไม่ต้องตาม เสอนนวดปลาดิปลาใบแบกกันนวดปลาแคปปีกันนวดเบบ้ามันเช็ดอ่อน,นปลาแคปปีต้มกะแช่ต้มยำ ชุดหย่อนปลาอมๆปลาพวกปากไม่ออๆมๆอยู่นะกินปลา <c oughs> <c oughs> อยู่บา้านมาอิ่มบัดชิบคนอยู่นี่อิม่มผู้เดียว <c oughs> อิม่มสองคน ก่อนนะก่อกินเนื้อกกินบมดลลายปัเนาะกลัวมันจะเจอไดมัดิบหวกินอิ่มแล้วกินต้มปลาชดแน่งแหลมาชมมากกับหมันเอาไหมเอาคันกินสุดยอด tôm cá xe kiểu có xem ừ. như bạn thôi là tôm xem khay màu đèn nó ừ. Ừ. xe của cô mẹ nó tôm thế bài chống cốc. thế này thế tôm cốc, thế bài cốc của ừ. mặt đây kim thương bài mà hôn. ปลาตรงนั้นสมุนโข่งจฉะหยอดมันหยอดมันนะกะหมากมันหมากอ่อนมันกระตุกมาโู่งเซ็ตแจกเลยสําก็กินปะโอ้ยสาเป็นเนาะสมุนโอ่อนกับหยอดมันตรงชักบใจปลา ไ่สมกบต้มแค่มกแดงไส้มส้มใบลโมงใบลมงก็จุู้วันนี้มีใน้มไส่สมกบับมืดตามถงก็ให้ดอวนาเรื่อหมกมาโค้ดใบสมกบเนี่กินเมีม่ยงตีกับปูแล้วกับ วัสิไข่หนู่ไม่ส้มโอ้ครับหนึ่งอันต้มกบหนึ่งกบจะไปอันนอเอาในอื่นเนอะไม่ใช่พี่ดองเฮ็ดกินใบสมกบมาห่อดอันห่อปูแล้วกะ็เอากบใส่ไม่ได้กินแล้วเอาใบสมกบมาห่อพันกับแจ่โวโอ้ยน้ามือวันคือเอามากินน้ำเจ้านะ่ะอันยอดเชโนโ่ะแซ่บอยู่บ้านหมูกินได้วก็แม่ไปหรอก นีล่ลราเหนึ่งเศษปลาเศษอย่าหงหัวเศษอยู่บ้านน้อยย้ยอนบางงามมึงมีไปกินก็คนๆยังใช้กุ้บใช้ปลากินกระตางผักกินกระพัดเป็นผักเยเมื่อไงเมื่อไองดอกมึงคือดอกแคเนาะหนักหน้อยเนาะดอกชะโนเขามามอนกัน ชาไทยกระเทียมฉนูกาะเทียมดอกฉนูมาหนึ่งใส่ปลาใส่กบแซ่บพี่น้องก้องเห็ดเบิงพี่น้องอยู่บ้านแกเพิ่มขึ้นมาตามน้องเนาะตามบ้านนะแคมนาแคมบ้านนะถ้าแคบ้านไม่ได้เดิอ่ะนาแคบบ้านนี่ได้เป็นยัง โอ้ตัวแซบตัวหมยไปเนาะจังได้แตมันเพียนกลางเราไมตุู้ตันนี้ก็เอามะฮวนตมใส่กบนะเวิงใส่ปลาใส่กบกันบัเคยกินกันบัวหยามถึงงยอดนอนนั่นน่ะไป่นหลนะวะเออเกือหูนั่นน่ะ ต้องกินมึงเด้อขว่าหยางชินน้ำผายิ่งได้ค่ะตะลุภาคแต่ละเขตกินบูคือกันพ่อแม่พี่น้องไปเคยกินใบเสนเมืองขวบบัตรขวบ่มีใบเสนเมืองใบเสนเมืองกันกา้าน,น,นมันบ่วนทิพจับต้นมันมันสีเหลืองๆคือใบพู่เนี่ยนะใบอ่อนมันเอาไม้มกินกับลาบก,กับกอยโอค่าก็มาเผาไปขมลำล้ำบัตรขวบ่มี Bucke hòm bố cứ cốp cả cốp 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 xén cốp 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 nấm cốp nấm cốp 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 để cốp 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 พันุ์นั้นเราไ่เคยกิน,น,น,นะนป้าต,นะตัวหนึ่งนะเวลามันเป็นมันอ่อนๆจำแค้นจำกระปั่นเสียแป่พ่อแม่พี่น้องมังม่หน้อยนะเป็นบ่เคยกินตัวนี้นะง่อยซ้ำง่อยไข่งอย่างมันหนึ่งโอ้ครับพ่อหน้าพ่อเต็มนะเวลาจิ้มจอน ราย่างเป็นบ่เคยกินเลยตัวกาพรพ้าคนแก่ยำเขายำโบราณชิมดิเอาละม,มันใส่มันก็เป็นหนะมดเอาใบใส่ได้ใบใบมันจะใบเห็ดเจลกินมือหนาะ ยะไปแดงก็เสะเสียไปจะจังไบรบร่ไราันหมดเสะเียมเลยนะก็ตีเวียนเต็มสมองอ่านระอุนเต็น มานังก่นอิ่มนะพี่หล่อยูดีมีแนพี่น้องเอ้ จ้มักจะออกต่เอาอันต่อันแกงกะเบือกระไดปลาแม่แกงตะกะเบือเมียบมบมักเมี่ยผมักตุ่มยำตุ่มยำนปนยังไงกินกนยังบ่้คือกันเมลพี่น้องมักตุ่มยั่นาซีกุ้งคือกันกุ้งตมตหอยกันกินต้องตกมตยั่มหอยก็คือกันตกยั่มเสพวตอหอยนาซีกินหอยซื้อมา อ่ะเขาเคาะใจเด้อพี่น้องที่ติดตามเอฟซีเราเอฟซีเราเอฟซีไทยต่างประเทศกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อญาติพี่น้องบอกว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะอยู่ดีมีแห้งบรรทุกขู่ทุกคนเด้อโชคลาภให้รวยที่ใครได้ตั้งใจใครดีให้เศร้าให้ร่ำให้รวยนำกันนะบ๊ายบายเขาด้วยเดี๋ยวเชิญมาเชิญเนี่ยเนี่ย